ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมมานะมหาสุวีระชัย สมาชิกวุฒิสภากลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากจังหวัดศรีสะเกษ ท่านประธานครับ ถ้าท่านสังเกตดูท่านจะเห็นว่าผมไม่เคยลุกขึ้นอภิปราย ในสภาแห่งนี้มานานมากแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะผมรู้สึกว่าการพูด ในสภาแห่งนี้นี่ มันเป็นแค่พิธีกรรม มันทำอะไรไม่ค่อยได้ก็เลยไม่อยากพูดแต่วันนี้ขอพูดครับ เพราะผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ ผมขอสนับสนุนการเลื่อนหรือการเลื่อนอะไรเลื่อนออกไปก่อน เพราะมันเกิดวิกฤตศรัทธาของประชาชน กับทั้งผู้ที่เรากำลังจะเลือกคือองค์กรอิสระ และกับผู้ที่กำลังจะเลือกคือสมาชิกวุฒิสภา มันเป็นเรื่อง รุนแรงมากครับวันนี้ขอพูดและขอ อธิบายให้เพื่อนสมาชิกได้ท่านครับเรื่องนี้ มันไม่สามารถแก้ไขโดยการไป พรรณนาโวหารหรอก วิกฤตศรัทธารอบนี้มันใหญ่ระดับที่ท่าน ไม่ใช่แก้ด้วยคำพูด ท่านต้องทำครับทออำทำให้ปรากฏมันถึงจะทำได้เอาละมันมีปัญหาทั้งทั้งสองสองฝั่ง คือถ้ามันมีปัญหาฝั่งเดียวนี่ผมจะไม่ขอเลื่อนนะ ถ้าองค์กรใดองค์กรหนึ่งนี่ ยืนแข็งยืนแน่นแล้วก็ไม่เกิดวิกฤตเลือกไปเถอะครับไม่ไม่มีปัญหาแต่วันนี้มันเกิดทั้งสองฝั่งมันมันต้องมันต้องมันต้องพิจารณาเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ ปัญหาแรก คือตัวองค์กรอิสระ ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาองค์กรอิสระคือปัญหาของ องค์กรอะไรที่มีอำนาจ คับฟ้า แต่มีปัญหาในเรื่องการใช้อำนาจของตัวเอง ยังไง ถ้าท่านดูนะครับตั้งแต่กระบวนการ ทำงาน วิธีทำงาน และคำวินิจฉัย หลายครั้งมาก เป็นที่กังขา ของประชาชนทั้งประเทศ กังขาเพราะอะไรครับเพราะว่า มันไม่สอดคล้องกับ สามัญสำนึกท่าน ที่วินยูชนพึงมีอ่ะ มันบ่อยมากแต่เขาไม่รู้จะไปทำอะไรกันเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกนะครับว่า เอ่อ โดยจะมีคำอธิบายจากองค์กรอิสระเหล่านี้ว่ามันมีข้อกฎหมาย ยืดยาวมากมาย แต่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวของมันเอง ไอ้กฎหมายนี่นะครับท่าน ยิ่งเขียนมาก ยิ่งผิดเยอะนะครับ มันจึงเป็นช่องโหว่ ให้องค์กรเหล่านี้นี่ ทำคำวินิจฉัยที่มัน มันไม่มีตรรกะท่าน แล้วมันไร้คุณธรรม นี่คือมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะผมผมก็ไม่อยากจะไป พูดอะไรมากท่านเอาเป็นว่า ผมเนี่ย เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ทำคลอดองค์กรเหล่านี้ ขอบอกสั้นๆเลยครับว่า สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยครับ มัน มันผิดเพี้ยน จากเจตนารมณ์ของการกำเนิดองค์กร ที่เราหวังว่าจะมาปราบ มนุษย์พันธุ์พิเศษแบบนักการเมืองได้ มันผิดเพี้ยนไปเยอะมากไม่รู้มันคืออะไรแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ขอขอเพราะฉะนั้นผมผมขอเรียกร้องให้เพราะไม่รู้ไม่มีใครไปตรวจองค์กรเหล่านี้นะ ท่านตรวจกันเองท่านก็ เชื่อเชื่อได้เหรอ ก็ขอเรียกร้องให้ประชาชนต้องลุกขึ้นตรวจสอบและจริงๆเนี่ย ขนาดวันนี้ท่านมันเพี้ยนจนขนาดว่า สภา ซึ่งเป็นสถาบันหลัก หนึ่งในสาม ที่ทั่วโลกเขายึดถือเนี่ย ยังไม่มีปัญญาไปตรวจสอบองค์กรเหล่านี้เลยมันไม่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 รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะผมเอาแค่นี้ก่อนทีนี้กลับมา ไอ้ตัววุฒิสภา ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเหมือนเพื่อน สมาชิกทั้งหลาย ผมขอเรียนท่านประธานนะครับว่า วันนี้ไปไปไหนมาไหนเนี่ย ผมก็มีพรรคพวกพูดถึงเยอะนะ มีคนที่ทั้งรู้จักและไม่รู้จักนี่ ผมก็ได้ยิน เสียง พูดคุย ที่แอบเยาะเย้ยถากถางที่ทำให้เราได้ยินนี่ จมสองรูหูเลย เพราะฉะนั้นประเด็นวันนี้นี่ปัญหาของเราคืออะไรท่านประธาน ปัญหาของเราคือที่มาครับ ที่มาของวุฒิสภาวันนี้มันเกิดข้อกังขาเพราะฉะนั้นผมผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผม ไม่อยู่ในรายชื่อที่เขาโพสต์กันทั้งทั้งประเทศนะผมไม่อยู่ในรายชื่อหนึ่งร้อยสามสิบแปด คนที่เขาโพสต์กัน ผมก็คิดว่าวันนี้นะครับสิ่งที่จะทำ กู้วิกฤตศรัทธารอบนี้นะ อย่าไปเที่ยวพรรณนาโวหารอะไรให้มันยืดยาวเลยครับ คนเบื่อที่จะฟัง ทำครับท่าน ผมก็เรียกร้องเลยว่า ตรวจสอบทั้งหมดสองร้อยคนคุณมากันยังไงมาจากไหนให้เป็นที่ประจักษ์แล้วผมเชื่อว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเนี่ย ไม่ได้โดนทุกคนอ่ะ อาจจะมีบางส่วนนะผมผมไม่ทราบ ก็ว่ากันไปตามตามตามนั้นแล้วก็ ทำตรงนี้ให้ปรากฏ เพราะวันนี้นะครับประเทศชาติเผชิญวิกฤต ทุกด้าน ทุกเรื่องครับ แล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือวิกฤตศรัทธาจากประชาชนเนี่ย เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ท่านอย่าเดินฝ่า ไอ้แรงต้านตรงนี้เลยครับ มันจะเกิดผลที่ ไม่พึงประสงค์ขึ้น ผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอเรียกร้องให้เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทั้งสองร้อยท่านได้กรุณา ใช้วิจารณญาณของท่านเพราะวุฒิสภาต้องเป็นอิสระนะท่าน ต้องเป็นอิสระครับที่ไปที่มาเขาว่ากันอย่างนี้ แสดงออก แล้วขอให้เลื่อนตรงนี้ออกไปก่อน ไม่เป็นไรหรอกครับตอนนี้ก็ปรับองคาพยพกันใหม่ เรากวาดบ้านเราเองเรากวาดบ้านองค์กรอื่นด้วย ปัญหามันเยอะเหลือเกินครับวันนี้ ขอขอบคุณครับ ขอเลื่อนนะครับผมขอสนับสนุนให้มีการเลื่อนไอ้เรื่องนี้ออกไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับเชิญ